เกิดเหตุระเบิดบริเวณห้างคิงเพาเวอร์ในซอยรางน้ำรอบ2ส่งผลให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยได้รับบาดเจ็บสาหัสเบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่าเป็นระเบิด M79
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะข่าวเช้าทีวีไทยวันที่ 27 สิงหาคม 2553 ดิฉันพิณภาคล่องพยาบาลและคุณปรินามัยบ่ายคล้อยค่ะ
ค่ะเช้านี้คงได้ติดตามเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นเมื่อช่วง 23 นาฬิกาที่ผ่านมานะคะเป็นระเบิดครั้งที่ 2 ที่เกิดขึ้นบริเวณห้าง King Power ในซอยรางน้ำนะคะหลังจากที่เคยเกิดเหตุนี้แล้ว แล้วครั้งนั้นเนี่ยมีพนักงานเก็บขยะได้รับบาดเจ็บนะคะส่วนครั้งนี้พนักงานรักษาความปลอดภัยของห้างนั้นบาดเจ็บสาหัสค่ะ
ค่ะจุดที่เกิดเหตุค่ะก็อยู่ตรงบริเวณข้างป้อมรักษาความปลอดภัยบริเวณทางเข้าออกของห้างสินค้า King Power ค่ะโดยก่อนเกิดเหตุเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยท่านนี้ก็ไปพบกล่องวัตถุต้องสงสัยนะคะแล้วก็เดินไปเปิดดูแล้วก็เกิดระเบิดขึ้นมาค่ะซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยท่านนี้นะคะก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลราชวิถีเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ
โดยจุดเกิดเหตุเป็นบริเวณทางเข้าห้างสินค้า King Power ใกล้ทางลงบันไดหนีไฟชั้นใต้ดินห่างจากตัวอาคารประมาณ 50 เมตรค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบพบหลุมระเบิดลึกประมาณ1เซนติเมตรเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ10เซนติเมตรและพบว่ากระจกบนอาคารแตก6บาน นอกจากนี้นายเจษฎาจันกระจ่างเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย โดนสะเก็ดระเบิดที่บริเวณศีรษะและร่างกายนะคะได้รับบาดเจ็บสาหัสถูกนำส่งโรงพยาบาลราชวิถีค่ะ ขณะเดียวกันตำรวจได้ควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยที่อยู่ในจุดเกิดเหตุหลังมีคนพบเห็นว่าหลังเกิดเหตุระเบิดได้ไม่นานนะคะผู้ต้องสงสัยรายนี้ได้สวมหมวกกันน็อกแล้วเดินเข้าไปในบริเวณดังกล่าวซึ่งมีเจ้าหน้าที่นำแผงเหล็กมากั้นไว้ห้ามบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปในพื้นที่ประกอบกับรถจักรยานยนต์ของผู้ต้องสงสัยไม่ยอมติดแผ่นป้ายทะเบียนแต่กลับซ่อนไว้ในใต้เบาะรถค่ะโดยมีพยานยืนยันว่ารถจักรยานยนต์คันดังกล่าวได้วิ่งเข้าออกในพื้นที่ก่อนเกิดเหตุ ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยว่าเหตุที่เกิดขึ้นนะคะอยู่ระหว่างการตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดพร้อมกับให้ชุดสืบสวนหาข่าวว่าพบเห็นบุคคลหรือรถต้องสงสัยหรือไม่เพื่อนำมาสืบสวนหาผู้ก่อเหตุโดยเชื่อว่าเหตุที่เกิดขึ้นนั้นเป็นการสร้างสถานการณ์ค่ะ
สะเก็ดมันค่อนข้างจะหายากนะครับ แต่ว่า เราก็ต้องดูนะครับหลังจาก EOD ดูแล้วต้องดูวิธีด้วยเป็นยังไงเราถึงจะรู้ว่า เกิดอะไรขึ้นนะครับในขั้นต้นนี้ก็เส้นทางเราก็เห็นว่ามีการตั้งด่านตำรวจอยู่ตั้ง ใช่ไหมฮะมีทั้งด่านตำรวจแล้วก็มีทั้งตำรวจดูแลอยู่เส้นนี้นะครับ ก็ต้องดูว่าเหตุระเบิดเนี่ย มันเป็นชนิดไหน แต่ผมดูของผมเองด้วยตานะฮะ ไม่น่าจะใช่แสวงเครื่องนะฮะมันไม่น่าใช่แสวงเครื่องแต่ไงวันนี้ขอความชัดเจนจาก EOD
เป็นไปได้ไหมคะว่ายิงเข้ามา
กับ ก็เป็นได้หมดฮะเป็นได้หมดเป็นได้หมดนะครับ
สำหรับจุดเกิดเหตุเป็นพื้นที่ของห้างสรรพสินค้า King Power ซึ่งโดยปกติแล้วนะคะ จะเปิดให้บุคคลทั่วไปสามารถสัญจรผ่านไปมาได้ เพื่อที่จะผ่านจากซอยรางน้ำไปยังถนนศรีอยุธยาค่ะ โดยเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจะนำแผงเหล็กมากั้นในเวลา 23 นาฬิกาเพื่อห้ามบุคคลผ่านเข้าออกพื้นที่ดังกล่าวสำหรับชนิดของระเบิดนั้นมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่พบชิ้นส่วนของระเบิด M79 ตกอยู่ ซึ่งก็จะต้องเก็บหลักฐานอย่างละเอียดเพื่อนำไปตรวจสอบก่อนจะรายงานผลอย่างเป็นทางการต่อผู้บังคับบัญชาค่ะ ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 29 กรกฎาคมนะคะได้เกิดเหตุคนร้ายนำระเบิดชนิดขว้างมาวางไว้บริเวณถนนตรงห้างสรรพสินค้า King Power ซอยรางน้ำค่ะ ซึ่งในครั้งนั้นก็ทำให้คนเก็บขยะได้รับบาดเจ็บสาหัส และขณะนี้ยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลค่ะ
ค่ะก็ผ่านไป1เดือนอาการของผู้บาดเจ็บครั้งนั้นดีขึ้นนะคะแต่ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงที่ทางศูนย์การค้าก็ระวังเรื่องความปลอดภัยแล้วก็ใกล้เคียงกับช่วงเวลาที่เกิดเหตุค่ะเป็นช่วงที่นายเนวินชิดชอบซึ่งเป็นผู้บริหารของทีมฟุตบอลบุรีรัมย์ PEA นั้นเพิ่งจะไปรับประทานอาหารแล้วก็เดินทางกลับไปเพียงไม่นานเท่านั้นนะคะ
ค่ะ